ฟังนะคะ น้องอยากให้ทุกคนฟังสิ่งที่น้องจะพูดต่อไปนี้ และให้ทุกคนจำไว้และนำไปใช้ตลอดชีวิตของคุณเลย เพราะมันมีผลโดยตรงกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณพูดออกไปไม่ว่าจะดีหรือร้าย คนแรกที่ได้ยินคือตัวคุณเอง คนแรกที่ซึมซับเอาสิ่งเหล่านั้น คือตัวคุณเอง เช่นเดียวกันกับคำพูดที่คนอื่นเขาพูดให้คุณ คำพูดที่คนอื่นไม่ว่าจะดีหรือร้ายที่เขาพูด เหมือนกับว่าจะพูดให้คุณ แต่ความเป็นจริงแล้วคนที่ได้ยินเป็นคนแรก และซึมซับเอาคำพูดเหล่านั้น คือตัวเขาค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะ คำพูดของเราไม่ว่าจะดีหรือร้าย คนแรกที่ได้ยินและซึมซับเอาคำพูดเหล่านั้น คือตัวเราเอง เช่นเดียวกันค่ะ กับคำพูดที่คนอื่นเขาพูด เหมือนว่าจะพูดให้เรา ไม่ว่าจะดีหรือร้าย คนแรกที่ได้ยินและซึมซับเอาพลังงานนั้น หรือคำพูดนั้น คือคนที่เขาพูด สำคัญมากนะคะ เมื่อคุณรู้แบบนี้แล้ว ให้คุณเลือกใช้คำพูด เพราะคำพูดทุกคำพูดที่ออกจากปากคุณ ตัวคนตัวคุณจะได้รับเป็นคนแรกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะ ถ้ามีใครมาพูดอะไรเหมือนกับว่ามาพูดอะไรให้เราในทางที่ไม่ดี คุณไม่ต้องไปสนใจ คุณไม่ต้องไปใส่ใจ เพราะคนแรกที่ได้รับคำพูดเหล่านั้นคือตัวเขานะคะ เช่นเดียวกันกับคำพูดของเรา ไม่ว่าเราจะพูดออกไป ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ไม่ว่าเราจะบอกว่าเราพูดให้ใครอะไรก็แล้วแต่ แต่คนแรกที่ได้ก็คือตัวเรา เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญมากๆ สำคัญกับชีวิตเราทุกคน และเป็นสิ่งที่เราต้องรู้ และเราจะได้ระมัดระวังคำพูดของเรา เพราะฉะนั้นจงเลือกพูด จงเลือกพูดแต่คำพูดดีๆ เพื่อที่จะให้เราได้รับในสิ่งดีๆนะคะ อย่างที่เราทุกคนพูดนะคะ อย่างที่เราทุกคนรู้อยู่แล้ว คำว่าคิดดี พูดดี ทำดี แต่มันพูดเหมือนสวยงาม พูดเหมือนง่าย แต่จริงๆแล้วทำยาก เพราะเราต้องใช้ความระมัดระวังในทุกๆคำพูดของเรา ในทุกๆความคิดของเรานั่นเองนะคะ สำคัญมากๆ อยากจะให้ทุกคนจำไว้ และนำไปใช้กับชีวิตของตัวเอง เพื่อชีวิตคุณเองค่ะ ไม่ใช่เพื่อใครใดๆทั้งสิ้น เพื่อตัวคุณเองทั้งหมดทั้งมวลนะคะ วันนี้ฝากนำเอาสิ่งดีๆแบบนี้มาแบ่งปันแล้วอย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ